ตอนนี้เราก็วิ่งผ่านออกจาก รีสอร์ทมานะครับ เขาไม้แก้วมาสวนไม้น้ำมานะครับ ไม่ใช่เขาไม้แก้ว เราก็มาถึงจุดเช็คอิน พันแสนโขด พันโขดแสนไค ครับ บ้านภูเขาทองนะครับ จุดชมวิวนะครับ สวยงามมากเลยครับ นะครับ คุณตู้ก็มาจอดตรงนี้แหละ บรรยากาศสวยงาม นะครับ ยอดเลยครับ แล้วก็เดินทางมาถึงเชียงคานแล้วครับ เชียงคานจุดหมายปลายทางที่เราเดินมาวันทางมาวันนี้นะครับ เดินทางมาถึงกองร้อย ตำรวจตระเวนชายแดนที่246ครับที่พักของเราค่ำคืนนี้นะครับ ที่พักนี้เป็นที่พักฟรีนะครับ พักฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับทางเจ้าหน้าที่ท่านบอกว่าพักได้ชอบตรงไหนกางได้เลยครับกางเต็นท์ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในทีมงานแล้วก็มาถึงแล้วครับเนี่ย ลุงตู้ครับลุงตู้รถตู้สายชิวมาถึงแล้วครับ แต่เราก็มาจับจองที่ไว้แล้วเราจะ
ฮุบไปฮุบมา
ขึ้นสกายวอล์คครับสกายวอล์คตอนนี้ นี่แหละครับคือที่พักของเราค่ำคืนนี้ ติดด้านหน้าก็จะเป็นน้ำโขงครับแม่น้ำโขงริมฝั่งโขงตรงนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่า เขาไม่ให้กางเต็นท์นะครับ ถ้าจะกางเต็นท์ก็ต้องเสียค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้คือฟรีครับตรงนี้ กางฟรีได้เลยครับ จะมีห้องน้ำครับห้องน้ำ2ห้องห้องน้ำสะดวกฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องน้ำครับนะ ห้องน้ำแล้วก็ข้างหลังจะมีห้องน้ำชายหญิงอีก แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ที่เสียบไฟ ฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยจะมีที่เสียบไฟที่สำหรับ ชาร์จแบต ต้มน้ำร้อนอะไรได้ทุกอย่างครับ ตรงนั้นครับ คืนนี้เราก็จะพักตรงนี้แหละครับ เราตั้งทำเต็นท์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ
มา
ก่อนที่เราจะไปขึ้นสกายวอล์คครับ ตอนนี้นางงามก็กำลัง
ทักเปียสิไปขึ้น
สกายวอล์ก
สกายวอล์ก
ต้องใช้
กำลังทักเปียจะขึ้นไปขึ้นสกายวอล์กเงินหลาย
เอาคือเปียลงไปพุ่นคือว่ามาติแล้วไว้แต่ว่าโหบกัน
ข้างๆก็จะเป็นสถานีตำรวจครับ ตรงนั้นก็
โหบโลด
เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนั้นก็สามารถกางเต็นท์นอนได้เหมือนกันนะครับ
มันก็เด็กน้อยแล้วเนาะ
หาง
ฝั่งนั้นครับ
หนึ่ง
เขาจะมี
ด้านหน้าก็จะเป็นมังคุด ครับ อีกสักครู่เราก็จะขึ้น ไปเที่ยวสกายวอล์คครับ รอชมต่อไปเลยครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปสู่สกายวอล์กนะครับ สิ่งที่ท้าทายความกล้านะครับไม่รู้ว่าโซเฟอร์จะกล้าขึ้นไหมครับตอนนี้ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วครับ รถติดมากครับวันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดยาว คนเยอะมากเลย ทางขึ้นสกายวอล์กทางไปประมาณ20 กิโลครับจากเชียงคานออกไปครับ ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ แต่เราก็จะไปครับเพื่อพิสูจน์
พิสูจน์ความ
นะครับวัดพระใหญ่วัดพระใหญ่สกายวอล์ก
อาหารเค็ม
หลวงพระบางก็ไปได้ครับเส้นนี้ครับ ส้มตำไก่ย่างก็มีครับเส้นนี้
ซื้อไปตำเอาเนาะ
นักท่องเที่ยวเยอะครับวันนี้เป็นวันหยุดยาว เมื่อคืนนี้ตามสอบถามที่ลานเต็นท์นะครับว่าเต็มเลยครับ ถนนคนเดินนี่ไม่มีที่เดินเลยครับ
รอยังบ่ไป
ไม่มีคนเดินที่เดินเลย
จะนอนท่าแล้วมันแรงบ่ไป
จะนอนถามเพิ่นว่าเพิ่นบ่ไปเพิ่นสินอนอยู่เต็นท์
ซื้อแนวแซ่บๆมากินเนี่ย
อย่างนั้นนะ นอนกินหาหมู่
นะครับรถเยอะเลยครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปถนนคนเดินนะครับของเชียงคานนะครับ หลังจากตั้งเต็นท์เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเดินไปครับมันไม่มีที่จอดรถ ต้องเดินก็ประมาณ เกือบกิโลนะครับ เกือบกิโลเดินไปไกลนะทางซ้ายนี่ รถไม่มีที่จอดถ้ารถมาครับต้องเดินนะ พอสมควรนะครับเดินมา เริ่มถอยลงถอยลงแล้วครับ ขากลับสงสัยต้องนั่งสามล้อเสียแล้ว <laughs> ใกล้พอสมควร มันจะใกล้แล้วล่ะเพราะว่าเห็นด่านเขาละด่านรถไม่ให้รถเข้าแล้วเห็นทางจราจรมีด่านรถอยู่ คงจะถึงแล้ว นี่ครับถึงแล้วถนนคนเดิน ถนนคนเดินเชียงคานนะครับ มีของขายเยอะแยะเลย อาจจะได้ไม่ได้บรรยายนะครับจะให้ดูไปเรื่อยนะครับ นะครับ เยอะแยะมากเลย ไม่รู้จะกินอะไร มีหลายอย่าง นะครับ มีร้านขนมร้านอะไรเยอะแยะเลยครับ ไม่รู้จะซื้ออะไร นะครับเที่ยวถนนคนเดิน ยาวนะครับ เด็ก80 บาท เอาปะ เด็ก80 บาทผู้ใหญ่100 บาท แค่มากกระเบิงนะ นะครับเสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย เลือกซื้อเสื้อนะครับ ได้ดอก เลือกซื้อเสื้อนะครับ เอาว่ะ คนคึกคักมาก
รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เธอเลย
บรรยากาศริมโขงตอนเย็นครับเย็น ถนนคนเดินครับตอนเย็น มีเรือไฟด้วยครับมีเรือไฟที่เขามาจอดไว้ นี่ก็เป็นงานที่เขาทำเสร็จแล้วแต่เขายังไม่ ปล่อยไปครับเขาตั้งไว้โชว์เปิดไฟโชว์ตอนเย็น มีเรือข้ามฟากด้วยครับ มีเรือ วิ่งข้ามฟาก ถนนคนเดินตอนเย็นครับ ถนนคนเดินตอนเย็น สวยงามครับเชียงคานครับที่นี่เชียงคานครับ วันนี้ถนนคนเดินคนเยอะมากครับแน่นเลยเข้าแทบไม่ได้เลยครับ คนเยอะจริงๆ บรรยากาศริมโขง ยามเย็น ตรงนี้ก็จะมีผีตาโขนด้วยครับ นี่ครับคือบรรยากาศ ตอนเย็นๆ ผีตาโขน อันนี้ก็ผีตาโขนไหมเนี่ย ครับหลังจาก เดินถนนคนเดินกลับแล้วก็เราก็จะเดินกลับที่พักนะครับระยะทางก็ ไกลพอสมควรครับ ประมาณ1 กิโลครับ เดินลอดริมโขงเลยครับ เดินลอดริมโขง ริมโขงก็จะสวยงามมากครับตอนยามเย็น ริมโขงยามเสวยงามมากเลยครับ นะครับ ทุกคนกำลังทยอยไปก็มีครับเราก็จะกลับ
เดชาก็ไปเดชาไป
อันเย็นกำลังจะไปช่วงเย็นไฟจะสวยมากเลย เดินครับหลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้วก็นั่งชิลกันหน่อยนะครับนั่งชิลๆกันหน่อยนั่งคุยกัน สัพเพเหระสาระ ไม่มี คุยกันไป
อันสกูตเตอร์เขาให้เช่า
หลังกินข้าวแล้วนะครับ หลังกินข้าวเย็น วันนี้อาหารก็ง่ายๆครับอาหารเราใช้ระบบ อาหารถุง <laughs> อาหารง่ายๆเราไม่ทำเองเพราะว่าเราไปเดินตลาดคนเดินมา
ขนม
ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับ
ดักแด้ยำ ดักแด้ยำนะ
หนึ่งคือสามหอยเซอรี่
บรรยากาศวันนี้
เขาพากัน
คือบ่ซื้อมา
ลานที่
กิน
คือบ่ซื้อสั่นล่ะเทิงอีปู
กองร้อยตชด. แน่นเลยครับคนเต็มเลยครับเต็มลานเลยวันนี้
เดอีปูคนซี่เลย
เต็มลานเลย
มันทอดหรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู
เขาย่างเขาปิ้งเอานะ
วันนี้เต็มลานนะครับในกองร้อยตชด.
จานอีปูนะ
กองร้อยตชด.เต็มลานเลยครับวันนี้ นะครับ ตรงนั้นจะเป็นรถตู้วินเทจ มีคันหนึ่งคล้ายๆลุงตู้เลยครับจอดเนี่ย คันตรงนั้นแต่ของเขานี่สมบูรณ์แบบเลยครับ เรา ยังไม่มืออาชีพนะครับดูสังเกต ลานวันนี้เต็มเลยครับ เต็มลานเลย ลานหน้าตำรวจตระเวนชายแดน เต็มลานเลยครับ แทบไม่มีที่กลางเลยครับด้านหน้าก็เต็มครับด้านหน้าก็เต็มด้านในก็เต็ม สำหรับของเราก็อยู่มุมนี้ครับมุมตรงนี้ มุมเล็กๆสายชิวของเรานะครับ ลงตู้นี่ มุมน้อยๆตรงนี้ครับ
ได้อะไรมากินเนาะพี่
บรรยากาศยามเช้านะครับที่ ลานกลางเต็นท์ค่ายตชด.ที่264เชียงคานนะครับตอนนี้ เต็มไหมนะครับลานเต็มเลย นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยตื่นขึ้นมานะครับ ตื่นมาเพื่อที่จะ เก็บสัมภาระของตัวเองเพื่อที่จะเดินทางท่องเที่ยวต่อไป ตอนนี้นะครับ บรรยากาศยามเช้า วันนี้ลานตชด.นี้เต็มเลยครับเพราะเนื่องจากว่าทำกลางปีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย บรรยากาศยามเช้าก่อนที่ทุกคนจะเดินทางต่อไปในจุดต่อไปนะครับ ครับ บางคนก็นอนในรถบางคนก็กางเต็นท์นอนนะครับ